สวัสดีค่ะ ได้ยินเสียงคุณครูไหมคะ อ่าสวัสดีในตอนบ่ายนะคะอ๋อเมื่อเช้านี้เราเรียนกันไป กก็ขอทบทวนอีกครั้งหนึ่งแล้วกันต่อจากเนื่องจากตอนเช้าเนาะตอนเช้าทบทวนอ่านพยัญชนะไทยไปแล้ว ฟังนิทานเกี่ยวกับ สนุกสุขใจฉันไปโรงเรียนหมีน้อยกับเพื่อนนะคะแล้วก็โรงเรียนเด็กๆก็ได้บอกไปแล้วได้เห็นอะไรในรูปภาพของ รูปภาพนี้บ้างนะคะเป็นโรงเรียนโรงเรียนนอกจากจะมีโรงเรียนแล้วในห้องเรียนของเรา ก็ยังมีเพื่อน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 ๆก็จะมีทั้งเพื่อนชายแล้วก็เพื่อนหญิงนะคะเมื่อเช้าน้องนับตังก็ได้บอกไปแล้วนะคะว่าเขาเป็นเด็กผู้หญิงเนาะมีสองภาพมีเด็กผู้หญิงกับเด็กผู้ชายนะคะอ่าเดี๋ยวเราจะมาดูใบงานกันเลยนะคะสำหรับใบงานที่หนึ่งนะคะ อืม ดูใบงานมีรูปภาพนะคะใบงานที่หนึ่งจะมีรูปภาพเด็กผู้หญิงกับเด็กผู้ชายอ่าเขาบอกว่าให้ เอ่อระบายสีนะคะให้ตรงกับภาพที่ตรงกับเพศของตัวเองอ่าถ้าอย่างน้อง น้องนับตังเป็นเด็กผู้หญิงก็ให้ระบายภาพผู้หญิงอ่าถ้าอย่างน้องวินเป็นเด็กผู้ชายก็ให้ระบายเฉพาะภาพเด็กผู้ชายแล้วก็รบกวนคุณพ่อคุณแม่ช่วยเขียนชื่อในช่องสี่เหลี่ยมให้น้องหน่อยนะคะเพราะว่าน้องอาจจะยังเขียนไม่ได้เนาะต้องให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยเขียนให้หน่อยแล้วก็ด้านท้ายของใบงานก็ให้ผู้ปกครองช่วยเขียนชื่อให้น้องด้วยนะคะเพื่อป้องกันการสูญหายเนาะเวลากลับมาโรงเรียนเปิดเทอมแล้วมาเรียนตามปกติคุณครูจะได้รู้ว่าเป็นใบงานของใครนะคะ ช่วยเขียนชื่อด้านล่างด้วยนะคะ ให้ใบงานให้ระบายสีเฉพาะภาพที่ตรงกับเพศของตัวเองนะคะเช่นน้องอานัทเป็นเด็กผู้หญิงก็ระบายเฉพาะภาพเด็กผู้หญิงนะคะใครเป็นเด็กผู้ชายก็ระบายเฉพาะภาพเด็กผู้ชายให้สวยงามแล้วก็ให้ผู้ปกครองช่วยเขียนชื่อให้น้องหน่อยน้องชื่ออะไรก็เขียนชื่อลงไปในช่องสี่เหลี่ยมนั้นนะคะ สำหรับใบงานเอาคุณครูฝากไว้เพียงหนึ่งใบงานละกันเนาะค่อยๆทำแล้วพรุ่งนี้เราก็ค่อยกลับมาแต่ก่อนจากกันไป คุณครูจะให้อ่า ว่ามันจะใช้ได้แล้วเนาะ เมื่อเช้าคุณครูจะ share screen แล้ว เดี๋ยวคุณครูจะ share screen นะคะ เป็นบทเพลง เกี่ยวกับหน่วยการเรียนของเรา นี่ชื่อเพลงว่าเรามารู้จักกัน
สวัส
เน็ตมันอาจจะ
ดีเธอจ้า ฉันอยากรู้จัก
ฉันอยาก
อยากรู้นะ ชื่อเพื่อนคนใหม่ ชื่อของเธอนั้นเธอชื่ออะไร
ชื่ออะไร บอกฉัน
บอกฉันได้ไหม ฉันอยากรู้ สวัสดีเธอจ้า ฉันอยากรู้จัก อยากรู้นะชื่อเพื่อนคนใหม่ ชื่อ
ของเธอ
เธอ นั้นเธอชื่ออะไร บอกฉันได้ไหม ฉันอยากรู้เอง
อยากรู้ อ่าเป็นเพลงเกี่ยวกับในหน่วยการเรียนนะคะชื่อเพลงเรามารู้จักกันนะคะ ชื่อเพลงเรามารู้จักกันถ้ายังไงฝากผู้ปกครองไว้นะคะสามารถเดี๋ยวคุณครูจะส่งลิงก์คลิปวิดีโอนี้เข้าไปในไลน์กลุ่มนะคะถ้ายังไง ถ้ายังไง อ่า
เปิดเพลงอะไรอีกเนี่ย พ่อเปิดเพลงอะไรอีก
อ่าคุณครูจะส่งลิงก์วิดีโอนี้เข้าไปใน ไลน์กลุ่มของเรานะคะยังไงฝากผู้ปกครองช่วยดูแล้วก็ช่วยพานักเรียนทำใบงานนะคะฝากไว้หนึ่งใบงานนะคะ อ้าวทำไม
R S T U V W X Y and Z คือเพลง A B C เราตามคำ Apple A Apple B B C cat B cat D dog
อ่าถูกนะคะ
D dog E elephant E elephant.
นะคะฝากไว้คลิปวิดีโอนี้นะคะจะแชร์ไว้ในกลุ่มของเราและให้ผู้ปกครองช่วย สอนใบงานทำใบงานนะคะฝากไว้เพียงหนึ่งใบงานเนาะแล้วมาพบเจอกันในวันพรุ่งนี้อาจจะต้องขอโทษด้วยในเรื่องของระบบเสียงหรือระบบภาพอาจจะไม่ค่อยดีไม่ค่อยชัดเจนนะคะ ยังไงก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะคะ ยังไงวันนี้ก็เท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ